บริษัท พีเอ็นเค โกลบอล จำกัด บริษัทขายตรงผลิตภัณฑ์อาหารเสริมเพื่อสุขภาพชั้นนำของเมืองไทย พร้อมเป็นส่วนหนึ่งในการผลักดันเศรษฐกิจให้กับพี่น้องประชาชน ในทุกกลุ่มประเทศ ทุกชาติ ทุกศาสนา ให้มีสุขภาพที่ดี และคุณภาพชีวิตที่ดีมากยิ่งขึ้น พีเอ็นเค โกลบอล เชื่อมั่นและวางใจ บริษัทเคนยากุประเทศไทยจำกัด โรงงานรับผลิตผลิตภัณฑ์เสริมอาหารชั้นนำ เป็นผู้ดูแลและควบคุมการผลิต เคนยากุผ่านการรับรองมาตรฐานสากล GMP HACCP ISO 9001 ฮาลาล และเป็นโรงงานเดียวในประเทศไทย ใช้มาตรฐานการผลิตเดียวกับโรงงานผลิตยาแผนปัจจุบัน ซึ่งกระบวนการการผลิตที่เราให้ความสำคัญเป็นอันดับหนึ่ง เพื่อให้ลูกค้า ผู้บริโภค และสมาชิกของบริษัท พีเอ็นเค โกลบอล มั่นใจได้ว่าได้รับประทานผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่ดี มีคุณภาพ ปลอดภัย และเสริมสร้างสุขภาพให้ดียิ่งขึ้นอย่างแท้จริง